สวัสดีครับอ้น CarX ครับผม วันนี้อ้นมาเล่า trick นะครับ สี่ trick นะครับในการที่ ใช้เขาเรียกว่าอะไรขับรถกลางคืนให้ปลอดภัยนะครับ คุณชอบรถขับรถกลางคืนแดดไม่ร้อนคุณต้องใช้สี่ trick นี้ในการขับขี่นะครับ ข้อที่หนึ่งคือการเริ่มต้นกันเนี่ยอุปกรณ์ตัวเก่งของเราแล้วคือไฟ คือไฟเนี่ยต้องมีความสว่างนะครับ ไฟเนี่ยต้องเป็นไฟที่ต้องมี ต้องมีไฟทุกจุดของเราเนี่ยต้องตรวจสอบแล้วว่าไฟของเราเนี่ย ติดทุกดวง นะครับโดยเฉพาะไฟหน้าของเรานะครับต้องไม่มีความขุ่นมัวในการขับขี่นะครับ ต้องมีความสะอาดนะครับ นะโดยเฉพาะช่วงโพล้เพล้เนี่ย โอ้โหอันตรายมากนะครับผมข้อสองนะครับ ระยะปลอดภัยเวลาขับรถกลางคืนเนี่ยคุณต้องคำนึงถึงระยะห่าง ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่ปลอดภัยได้ในการเบรกนะครับ ในการขับรถเนี่ยแนะนำนะครับว่าเราอย่าขับรถเร็วมากจนเกินไปในช่วงเวลากลางคืนนะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง ให้มากกว่าปกติ ให้มากกว่าปกตินะครับ เพราะว่าคุณจะได้เวลาเบรกเวลาสามารถเบรกกระทันหันนะหรือว่า เบรกอะไรก็ตามครับสามารถที่จะหยุดหยุดรถได้ นะครับผม นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณยังสามารถมองเห็น วิสัยทัศน์ในระยะไกลๆได้ถ้าคุณไปขับจี้ๆเนี่ยคุณมองไม่เห็นเลยเลยนะครับถ้าคุณเว้นระยะห่างคุณจะมองเห็น คุณจะมีวิสัยทัศน์ในการขับขี่เพิ่มมากขึ้น ข้อสามนะครับทัศนวิสัยรอบข้างนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมเราต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทัศนวิสัยที่เราคาดไม่ถึงอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังก็อย่างเช่นเรื่อง ผิวพื้นผิวจราจร สภาพการขับขี่การโค้งหักศอก สภาพโค้งต่างๆนะครับหรือแม้แต่ หมอก ที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืนนะครับ หรือแม้แต่องศาของถนนที่มีความลาดเอียงผิดปกติ เรื่องพวกนี้ครับผมมันทำให้มีผลกระทบ กับทัศนวิสัยรอบด้านในการขับขี่ของเราเรื่องนี้ต้องพึงระวังครับผม ไฟส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับไฟที่มันมีความสว่างจากข้างนอกมากๆเนี่ยบางทีมันก็ทำให้ทัศนวิสัยของเราเนี่ยมันก็ drop ลงไปในการที่เรามองเห็นอะไร ในสภาพที่เราสภาพข้างนอกเรามองไม่เห็นนะครับ สุดท้ายคือการเตรียมตัวให้พร้อมในการขับขี่นะครับการขับขี่กลางคืนเนี่ยต้องวางตารางให้ชัดเจนนะครับเราต้องมีการพักเบรก นะครับมีการหยุดงีบหยุด พักรถหยุดอะไรให้มันถูกวิธีนะครับเพราะว่า มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสง่วงนอนสูงและที่สำคัญคืออะไรคุณต้องหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ตอนกลางคืนคุณไปดื่มแอลกอฮอล์ด้วยคุณขับรถด้วยนี่ไปกันใหญ่เลยนะครับผม เพราะว่าการขับขี่เนี่ยแล้วก็คุณดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยสูงสุดนะครับผม นะครับผมฝากไว้นะครับทุกการขับขี่ในตอนกลางคืนจะได้มีความปลอดภัยนะครับและที่สำคัญคือทุกการขับขี่ตลอดเส้นทางจะได้มีรอยยิ้มครับอ้น CarX ครับผม